สูตรอาหารเช้าลดไขมัน 5 กิโล แถมชะลอกระดูกพรุนด้วย ใครที่กำลังลดน้ำหนักกำลังลดพุงแล้วอายุมากกว่าเลข 4 หรือเลข 5 นะครับ ให้รีบทำตามแล้วกินแบบนี้เหมือนโมก ทุกวันแล้วพุงคุณจะแฟบกระดูกจะพรุนช้า สูตรมื้อเช้าลดพุงเร่งด่วน 5 กิโลใน 1 เดือน แถมชะลอกระดูกพรุนกระตุ้นหน้าใส ชะลอวัยนะครับ อันที่ 1 นะโมกยังไม่กินข้าวเช้าทันที หลังผมตื่นมาเนี่ยโมกพาคุณพ่อคุณแม่เดินรับแสงแดดเบาๆแบบนี้นะครับ 7-8 โมงเนี่ยกำลังดีนะครับ ต้องมีเดินเร็วสลับเดินช้านะครับโมกให้การบ้านนะ พอเดินเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยกลับเข้ามา ถามตัวเองว่าหิวหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่หิวดื่มน้ำต่อไปก่อน แล้วถ้าหิวค่อยมากิน เรื่องของลดไขมันนะครับ ข้อที่2นะครับคือคุณต้องดื่มน้ำแร่ไปดูคลิปไลฟ์น้ำหมอใน inbox นะครับพิมพ์ว่าสูตรน้ำผมเคยเจาะลึกเรื่องน้ำบำรุงไตชะลอวัยกระตุ้นหน้าใส อันที่ 3 กินโปรตีนที่มีวิตามินสูงๆนะครับอย่างเช่นไข่แดงไข่ทั้งลูก ถ้ากลัวคอเลสเตอรอลเลือดสูงนะครับเราก็กินผักเข้าไปด้วย แล้วก็ผลไม้ที่วิตามินซีสูงๆนะครับอยากหน้าเด็กอยากหน้าใสพริกหวานมะละกอมีวิตามินซีสูงมากๆ อยากได้เรื่องของภูมิคุ้มกันต้องมีทั้งวิตามิน B3 และวิตามินซีแล้วก็วิตามิน A ด้วย ซึ่งวิตามิน A เนี่ยเราหาได้จากอันนี้นี่คือพริกหวานนะครับมีทั้ง C มีทั้ง A สุด